ชาวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาพบเศียรพระแก้วมรกตฝังอยู่ในท่อนไม้ขณะลอยโผล่กลางลำน้ำมูลก่อนอัญเชิญไว้ใต้ต้นไทรริมตลิ่งด้านชาวบ้านทราบข่าวแห่ชมเป็นจำนวนมาก พบซากเรือโบราณคาดอายุกว่า100 ปีทำจากต้นตะเคียนทองขณะชาวบ้านใช้แบล็คโฮขุดบ่อเลี้ยงกุ้งใกล้วัดบางนางเพ็งจังหวัดสมุทรปราการและช่วยกันลากมาไว้บริเวณโรงเรียนใกล้เคียงเพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ แม่ฮาเวิร์ดหวังยื่นหนังสือร้องเรียนต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแจ้งลูกชายถูกขึ้นบัญชีดำพร้อมชูแผ่นป้ายขอความเป็นธรรมฮาเวิร์ดไม่ใช่บุคคลอันตรายด้านพลตำรวจโทภานุชี้พฤติกรรมผู้ต้องหาเป็นภัยต่อสังคมเพราะเป็นคนมีชื่อเสียง โศกนาฏกรรมตึกถล่มในบังกลาเทศทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึง290 รายแล้วขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังเดินหน้าค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากปรักหักพังของอาคารจนถึง 9 โมงเช้าวันเสาร์ซึ่งครบ 72 ชั่วโมงของโอกาสผู้รอดชีวิต ทางการซาอุดิอาระเบียตัดไฟเสียแต่ต้นลมในประเทศนักแสดงดูไบ1 ใน 3 คนออกนอกประเทศโดยให้เหตุผลว่าหล่อเกินไปหวั่นสาวๆคลั่งจนทำตัวไม่เหมาะสม
นี่
ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่น่าเชื่อ
ผมคงไปซาอุไม่ได้แล้ว
นี
นี่
่
เดี๋ยวโดนเนรเทศ
คุณไปไม่ได้หรอกคุณไปไม่ได้คุณธีระไปไม่ได้
ครับ
โอ้โห
พอจะทำให้เหตุผลของเขาอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
ครับ
หนังสือพิมพ์เมโทรที่นั่นชื่อเมโทรเนี่ยนะครับเป็นแท็บลอยด์ก็ลงข่าวนี้ว่าตำรวจที่ซาอุเนี่ยขอเชิญดาราคนนี้ดาราจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่แหละฮะ ชื่อนายโอมาบอคันอันกาล่านะฮะ ออกจากประเทศ เพราะว่าเป็นดาราที่ถูกรับเชิญให้ไปร่วมงานเทศกาลด้านมรดกทางวัฒนธรรม
อืม
และประมาณว่าเขาก็คงจะประมาณเหมือนกับมีเหมือนกับบ้านเราก็คือส่วนเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
อ่า
เขาดูว่าเฮ้ยไอ้หมอนี่มาสงสัยวุ่นวายแน่ เดี๋ยวสา
สาวๆกรี๊ด
วๆกรี๊ดแล้วอาจจะแบบดูแบบเกิดความวุ่นวายขึ้น
อ๋อ
อืม
ใครเชิญมาเนี่ยฉะนั้นก็ขอให้ออกไปดีกว่า นะฮะ
เพราะหล่อเกินเหรอ
นี่ฮะ
โอ้โหนี่นี่นี่
ดูนะฮะ ดูสิครับ
อืม
แล้วก็ดาราคนนี้ก็โพสต์ลง Facebook ตัวเองนะฮะ ว่ายืนยันว่าเรื่องนี้จริง
เลย
ปรากฏว่า Facebook ของผู้ชายคนนี้นี่โอ้โหสาวๆจากประเทศนี่ฮะสาวๆจากประเทศอื่นเนี่ยเข้าไปวันนี้ตึมเลยนะฮะ บอกมาประเทศฉันมาประเทศหนูสิมาประเทศ
อืม
และประเทศที่นำโด่งที่สุดเลยนะ
คือ
ที่เชิญชวนให้คุณโอมาเนี่ยไปก็คือประเทศเวียดนาม
เวียดนามเหรอ
สาวเวียดนามชอบมาก
เลอ
นี่ฮะ สาวเวียดนามชอบมาก
ครับ
เขาคงงงเหมือนกันนะโอ้โหผิดด้วยว่าหน้าตาดี
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เชิญคุณโอมาไปก็มาเชิญคุณบรรจงไปได้
ของผมก็ไปไม่ได้หรอก
หรือไปไม่ได้ไปไม่ได้ธีระเข้าไปไม่ได้ผมมาไปได้
ไปไม่ได้
ไปได้เหรอ
แต่ถ้าผมไปแล้วเนี่ยจะวุ่นวายตอนหลังเพราะว่าเสน่ห์คือความหล่อผมมันหลบอยู่ข้างในลึกมาก
โอ้โหต้องค้นหา
โตนะ
มันจะไปฉายแววกลางงาน
โอ้เลอะ
ใช่ มีข่าวอะไรไหมอ่ะเชิญฮะ
วันนี้มีข่าวพลเมืองดีนะครับซึ่งเป็น โชเฟอร์รถแท็กซี่นะครับร่วมจับคนร้ายที่ชิงเงินจากผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะผู้เสียหายก็คือคุณรัตนพรพงษ์ธนพัฒน์ คุณรัตนพรเล่าให้ทางสวพ FM 91 เนี่ยให้ฟังนะครับว่า คือตอนเช้าวันนี้ประมาณสัก 10 โมงกว่า คุณรัตนพรกับลูกสาวก็ ไปอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาย่อยบิ๊กซีสวนหลวงนะฮะ เอาเงินจำนวน 120,000 บาทจะไปเข้าบัญชีตอนนั้นไปถึงก็รอธนาคารเปิดปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ล้วงมือไปหยิบเงินในกระเป๋าซึ่งเป็นตะกร้าถือเนี่ยนะ แล้วก็วิ่งหนีไปแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งสะกิดให้คุณรัตนาพรรู้ว่าเนี่ยโจรมันหยิบเงินในกระเป๋าคุณไปแล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นกับคุณรัตนพรเนี่ยก็วิ่ง วิ่งไล่จับผู้ร้ายคนนี้นะฮะซึ่งหนีไปทางปากซอยเฉลิมพระเกียรติร.9 เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าตอนนั้นมีแท็กซี่ขับผ่านมาเห็นเหตุการณ์นะครับ2 คันแล้วหนึ่งใน2 คันนั้นก็คือโชเฟอร์แท็กซี่คุณบัญชัยสว่างโสดา คุณบัญชัยก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยขับรถมาแล้วก็เห็นแล้วว่ามีแท็กซี่คันหนึ่งเนี่ยกำลังขับไล่ตามคนร้ายอยู่ คุณบัญชัยบอกว่า ดูแล้วอาจจะไม่ทันผมก็เลยลงจากรถแล้ววิ่งไล่ตาม ตอนนั้นรถของคุณบัญชัยมีผู้โดยสารด้วยนะ มีผู้โดยสารด้วยแต่คุณบัญชัยก็ทิ้งผู้โดยสารไว้ก่อนวิ่งไล่ตามจับคนร้ายและที่สุดแล้วจับได้ด้วย
โอ้โห
นี่ฮะ นี่ ต้องชมทั้งคุณบัญชัยแล้วก็พี่แท็กซี่อีกคันหนึ่งด้วยนะ
ครับ
ครับ
ที่พยายามจะช่วยจับคนร้ายนะครับ
นี่แหละฮะ
ที่สุดแล้วก็จับไว้ได้
ต้องได้โล่ประกาศเกียรติคุณเป็นพลเมืองดีแน่ๆนะฮะคุณบัญชัยสว่างโสดานะฮะ
ใช่ครับ ครับแท็กซี่สีฟ้าหมายเลขทะเบียนททหารวแหวน5682กรุงเทพนะครับ
อืม
รบกวนพี่บัญชัยไปที่หมู่บ้านเมืองเอกหน่อยนะฮะ
ทำไมฮะ
หมู่บ้านเมืองเอกปทุมธานีนะฮะที่นั่นเนี่ยโอ้โหผู้พักอาศัยร้านค้าที่นั่นบอกว่าโจรชุมจริงๆเข้ามาลักทรัพย์ขโมยของแทบจะวันเว้นวันเลย
ครับ
แจ้งตำรวจไปก็เงียบแจ้งไปก็เงียบนะฮะจนเนี่ยฮะก่อนพี่บัญชัยจะไปเนี่ยคุณภาสพลโตหอมบุตรไปก่อน ไปทำรายงานพิเศษชิ้นนี้เชิญครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมลงมาในพื้นที่หมู่บ้านเมืองเอกนะครับต้องบอกว่าวันนี้หัวขโมยนั้นชุมทีเดียวเลยนะครับล่าสุดนั้นได้ลงมือโจรกรรมทรัพย์สินของร้านที่อยู่บริเวณนี้เกือบทั้งหมดนะครับมีอยู่หนึ่งร้านนะครับที่สามารถบันทึกภาพใบหน้าของคนร้ายไว้ได้ครับ กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพคนร้ายกำลังลงมือก่อเหตุโจรกรรมทรัพย์สินของห้างร้านภายในหมู่บ้านเมืองเอกปทุมธานีโดยไม่แคร์สายตารถที่วิ่งผ่านไปมาพฤติกรรมของคนร้ายจะใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการก่อเหตุและจะสวมหมวกกันน็อกเพื่ออำพรางใบหน้าแม้จะติดตั้งกล้องวงจรปิดแต่คนร้ายก็ไม่เกรงกลัวการลงมือแต่ละครั้งคนร้ายจะใช้มือหมุนกล้องไปในทิศทางอื่นโดยไม่รู้เลยว่ากล้องได้บันทึกภาพไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดนะครับผู้เสียหายรายนี้ต้องสูญเสียพระเครื่องเก่าแก่ไปมูลค่ากว่า 300,000 บาท
นี่กล้องไง ผมก็เลยดันกล้องเข้าไปอีกทางหนึ่ง
อืม อ๋อ
แล้วมันก็จัดการเลย
แล้วลักษณะประพันธ์สันฐานคนร้ายพอเห็นไหมครับ
อะไรนะฮะ
ลักษณะคนร้ายขับรถมาไงมาเห็นไหม
อ๋อขี่ Honda Wave สีแดงครับมาจอดหน้าร้านเลย
เหรอ
พวกพระกริ่งวัดบวร แล้วก็พวกเครื่องรางครับหายตะกรุดรถมะพร้าวอะไรเงี้ย
ผู้เสียหายรายนี้ก็เช่นเดียวกันโดนขโมยรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไปถึง2คันซึ่งคนร้ายได้ใช้สีสเปรย์ฉีดไปที่หน้ากล้องวงจรปิด
เดี๋ยวจะมีคนร้ายเข้ามา เอาสเปรย์สีดำพ่นนะพี่
แต่ด้วยกล้องเป็นระบบอินฟราเรด
ก่อนหรืออะไรสักอย่างเขาต้องเลื่อนรถผมไม่รู้ว่าเขา
จึงบันทึกภาพขณะคนร้ายกำลังลงมือก่อเหตุ
ที่ร้านผ้าพี่เขาก็ยืนดูลาดเราไปสักพักหนึ่งเนี่ยมาละมาละมาละเห็นไหมมันนึกว่ามันไม่เห็นแล้วไง
ไว้ได้อย่างชัดเจน มาละมาละ
พี่เห็นไหมแล้วมันก็มาละเปิดผ้าเลือกนะ ใจเย็นมากคือแบบว่า ดูมาแล้วอ่ะพี่ คันนี้ไม่ได้ล็อกโซ่
ไปแล้วเข็นไปแล้ว
แถวนี้พี่แถบนี้ครับถนนเส้นหลักโดนกันหมดเลย
โดนกันหมดเลย
โดนกันหมดครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ มาขโมยแบบงัดเข้าไปในร้านบ้างหรือว่าทรัพย์สินที่มันเอาเข้าร้านไม่ได้เช่นมอไซค์อะไรพวกนี้พี่
ผู้เสียหายเล่าว่าหมู่บ้านเมืองเอกโครงการหนึ่งทุกซอยที่มีร้านค้าและหอพักจะถูกหัวขโมยแสบลงมือเกือบทุกวันทำให้ผู้เสียหายบางรายต้องย้ายบ้านหนีเพราะไม่มั่นใจความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งเมื่อก่อนยังมีตำรวจเข้ามาตรวจตราบ้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าตำรวจแม้แต่คนเดียวในหมู่บ้านเมืองเอกรถจะหายมากที่สุดโดยเฉพาะรถยนต์ป้ายแดงและรถจักรยานยนต์โดยคนร้ายจะมาทุกรูปแบบจึงขอฝากถึงตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตปทุมธานีช่วยลงมาให้ความปลอดภัยกับชาวหมู่บ้านเมืองเอกด้วย ร่วมรายงานข่าวภาคสนามกับดีแท็กอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ
เนี่ย แล้ววันพรุ่งนี้นะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับพรุ่งนี้มีงานที่ไบเทคบางนา
โอ้
ครับ
นะฮะ
โห
งานสำคัญเพราะว่าเป็นงาน Power Buy Expo 2013 นะครับ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือ 27 เมษายนไปถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ งานนี้ก็จะไปพบกับ มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สินค้า IT ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะ แน่นอนว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปโชว์ในงานนี้
อื้อหือ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ราคาเนี่ยพิเศษจริงๆลดสูงสุด 35% ส่วนใครที่อาจจะมีติดขัดเรื่องของปัญหาด้านการเงินอะไรต่างๆเนี่ยเขามีสถาบันการเงิน 15 สถาบัน
โอ้โห
ไปงานนี้ด้วยก็จะไป ช่วยในเรื่องของการผ่อนชำระสินค้าอะไรต่างๆนะฮะ
อืม
ไม่เสียดอกด้วยนะฮะ 0% นะฮะ
ครับเนี่ยฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในงานเนี่ยเขามี
อืม
iPad mini แลกซื้อในงานลด 50% คือครึ่งราคาวันละ 6 เครื่อง นะฮะ
ต้องมาในช่วงนาทีทอง
แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้านาทีทองที่เขาจะลดแบบถล่มเลยฮะ วันต่อวันนะฮะหมดแล้วหมดเลย
อืมอืม
ก็ไปได้ที่ไบเทคบางนานะครับ
วันพรุ่งนี้นะฮะ มีทีวีแบบไฮเทคเลยคุณธีระ ที่โฆษณา
เป็นยังไง
ซัมซุงอ่ะที่84นิ้วหรือ85นิ้วอ่ะที่มันเลื่อนที่ใช้มืออย่างเงี้ย เรานั่งดูอยู่ตรงโซฟาแล้วเลื่อนจอได้
ใช้มือทำงี้ไม่ต้องกดรีโมทเหรอ
ใช่อ่ะกล้องจับมา
แล้วมันเปลี่ยนช่องเหรอ
ใช่ นะฮะเนี่ยเรานั่งดูเงี้ยแล้วทีวีอยู่นู่นเราก็แบบ
ฟึบเลย
แล้วมันก็จะเปลี่ยนช่อง
เลอ โอ้โห
เปลี่ยนช่อง ของซัมซุง แล้วก็มีประเภทที่แบบ ออกคำสั่งด้วยเสียง เปลี่ยนช่องเปิดปิด ต้องเมมไว้ก่อนไงซื้อมาแล้วก็เมมเสียงเรา
ไม่ต้องใช้รีโมท
ใช่
โอ้โห
และยังมีประเภทที่แบบมันจดจำใบหน้าคุณได้ด้วยนะ
จำหน้าผมได้ด้วย
ใช่สมมติว่าคุณนั่งดูปุ๊บคุณนั่งอยู่หน้าจอปุ๊บคุณเคยดูรายการแบบออกแนวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่สมมตินะ <laughs> รายการ A แล้วพอคุณมาคราวต่อไปเนี่ยพอคุณนั่งใหม่ปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนรายการ A ให้คุณเลย มันจดจำใบหน้า
อ๋อมันจำนิสัยคนได้
จำหน้าผมแล้วก็จำว่าผมชอบดูรายการอะไร
ใช่
เราไม่ต้องไปหาช่องเลย
จะดีเหรอ จะดีอันดังนี่จะดีเหรอ
มันไปทันทีเลย แต่ต้องเป็นรายการทางทีวีนะ
รายการทางทีวี
เป็นแผ่นไม่ได้เป็นแผ่นไม่ได้ มันไม่สามารถไปหาแผ่น ยัดใส่เครื่องให้เองไม่ได้
ก็ยังดีก็ยังดี
อย่าลืมนะฮะ27นะฮะจนถึงวันที่6พฤษภาคมเลยนะครับ
วันที่7
วัน
ที่7พฤษภาคม
7พฤษภาคมนี่แหละฮะเชิญนะที่ไบเทคนะฮะไบเทคบางนาเอาละ
เราปิดท้ายกันด้วยภาพของ หนุ่มต่างชาติคนหนึ่งนะฮะไม่รู้ประเทศไหนเขา ปลอกแตงโม ภายใน21วินาทีปลอกเสร็จเลย นี่ของคนไทยไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะลองดูนะฮะ
Cut a watermelon in 20-second challenge.
Watermelon in 30 seconds or less.
Nora Ogletree, you have a call line 101. Nora 101, please.
You're at 10 seconds.
โอ
20.
้
ดูภาพช้าอีกทีฮะ
ใช่ฮะ20 วินาทีจริงๆด้วยฮะท่านผู้ชมฮะ
จับเวลาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่20 วินาที โอ้โห แล้วก็เป็นก้อนอ่ะไม่ได้แบบสับแบบเละๆนะ
อืม อืมอืม อืม
โอ้โห นี่ฮะ อย่างรวดเร็ว มีดคมมากนะ
ใช่ใช่
ฟอบเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็นี่หั่นครึ่งแล้วก็มีหั่นตามขวางเห็นไหม
อือหือ
ปุ๊บ
3 ชั้น แล้วนี่แหละ
อีกทีหนึ่ง
โอ้โห โกยไปไม่ได้ทิ้งนะฮะ โกยใส่ถาดใหญ่ไป
อื้อหือ
โกยใส่ถาดเรียบร้อย
เป็นชิ้นเลย
ฝีมือ นะฮะ
น่ากินไม่น่ากินอีกเรื่องหนึ่งนะ
กินได้
กินได้นะกินได้นะ
กลับมาพบกันวันจันทร์นะครับคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ